ยิ่งใหญ่อลังการสมกับฉายาเจ้าแม่แอร์เมสมือสองรายใหญ่ที่สุดของเมืองไทยสำหรับมาดามพัดซัง-พลอยนภัส ศรีสำราญโชค แห่ง กรีซซี่เฮาส์ ร้านแบรนด์เนมชื่อดัง ที่ได้รับความไว้วางใจจากเหล่าเซเลบคนดังมากมาย ที่ล่าสุดตอกย้ำความเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านขายฝากฝากขาย สินค้าแบรนด์เนมหรู เปิดตัวธุรกิจใหม่ Cash My Bag ที่พร้อมจะเปลี่ยนแบรนด์เนมหรูของคุณ ให้กลายเป็นเงินสดได้ง่ายๆ ที่สะดวก ปลอดภัย ด้วยทีมงานมืออาชีพ ที่เดียวจบครบทุกบริการแบรนด์เนมหรู เจ้าแรกและเจ้าเดียวในไทย กับการให้บริการ One Stop Service สำหรับสินค้า Luxury ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแบรนด์เนม นาฬิกาหรู High Jewelry รถ Supercar เสื้อผ้าแบรนด์เนม เจ้าแรกในไทยที่รับจริง รวมทั้งบริการความงามจากเกาหลี Story from Korea ภายใต้การบริหารงานที่มีประสบการณ์กว่า สิบเจ็ด ปี
วันนี้ก็แอบตื่นเต้นนิดนึง แต่เราก็อยู่ในวงการมา สิบเจ็ด ปีละ ปีนี้เข้าสู่ปีที่ สิบแปด แล้วค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือก็มีการเปลี่ยนแปลงและก็เติบโตมากขึ้น และก็เข้าใจวิธีการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้จ่ายของคนทั่วไปทุกวันนี้ก็คือจะติดภาพของความแบบใช้ชีวิตติดแกรมมีความ luxu แต่ในความ luxu นั้นน่ะมันแปลเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ ก็เลยอยากให้นึกถึง Cash My Bag เอาไว้ อะไรที่ทำให้เกิดธุรกิจนี้ต้องเริ่มมาจากว่าวิกฤต ทางการเงินของตัวเอง เริ่มต้นมาจากแบบว่าสิบกว่าปีที่แล้วก่อนที่จะมาเกิดธุรกิจนี้เนี่ย เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่มีเงินณตอนนั้นคือธุรกิจเราล้มละลาย แล้วเรารู้สึกว่าเรามีอะไรที่จะขายได้ที่จะมาทำเงินได้ หันไปมองกระเป๋าแบรนด์เนมที่เราเคยซื้อไว้ที่เก็บไว้ในตู้ แล้วเราก็เอาไปขาย มันแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้เพื่อให้เราต่อชีวิตมาได้ทุกวันนี้ ใช่ มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจที่เป็น Cash My Bag ขึ้นมา เหมือนสมมุติว่าใครขาดสภาพคล่องทางการเงิน ก็ให้นึกถึง Cash My Bag บางคนอาจจะได้กระเป๋ามาที่แบบ ได้จาก ของรักของหวง แล้วก็ยังไม่ได้อยากขายมัน ก็เอามาฝากไว้ก่อนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดอกเบี้ยก็คือเท่ากับโรงรับจำนำทุกอย่างถูกกฎหมายหมด ใช่ ใช่ค่ะ คือเราจะไม่กดราคา เราจะดูราคาของ pricing ของตลาดว่า ตอนนี้ตลาดราคาอยู่ที่เท่าไหร่ อ่า เราก็จะดูราคาว่า เอ้ย ราคาสมเหตุสมผลกับตรงนี้ แล้วก็คุณสามารถเอาเงินก้อนนั้น แต่กระเป๋าใบนั้น หรือนาฬิกาชิ้นนั้น ของที่คุณรักชิ้นนั้น ยังคงอยู่กับเราไป อย่างเงี้ยค่ะลูกค้าก็อยากให้ลูกค้าทุกท่านสบายใจ
ลูกค้า
ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเข้ามาที่ Cash My Bag คุณสามารถได้รับเงินสด แล้วก็คืออนุมัติอะภายในหนึ่งชั่วโมง ได้รับเงินสดไปในทันที แล้วก็กระเป๋าหรือสินค้าที่คุณมาฝากไว้จะถูกเก็บรักษาอย่างดี ก็คือว่าจะอยู่ในห้องนิรภัยที่แบบว่าหนึ่งต่อหนึ่งเลย อ่า แล้วก็คือจะดูแลอย่างดีสำหรับกระเป๋าชิ้นนั้นๆนั้น
เหมือนทาง Cash My Bag ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของกับสินค้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ กับสินค้าทรัพย์สินของลูกค้าที่เอามาฝากไว้กับเราค่ะ
ดีเลยค่ะก็ก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเราทำงานในวงการมาแบบเป็นยี่สิบปี เราก็จะมีของแบรนด์เนมที่ทุกวันนี้ก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออบางทีเราก็อยากจะได้ชิ้นใหม่บ้างแหละเราก็อาจจะเอาของของอันที่ไม่ได้ใช้แล้วบ่อยๆอะไรเงี้ยมาที่ Cash My Bag ก็ได้เราก็จะได้แบบไปดูใบที่เราอยากจะได้มาใช้มาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็คิดว่าเป็นอะไรที่ดี เพราะว่าที่ผ่านมาก็มีหมดเลยนาฬิกงนาฬิกาเสื้อผ้ากระเป๋าอะไรเงี้ยที่ที่คิดว่าเออ มันก็สามารถเอามาให้ที่ Cash My Bag ได้ค่ะ
ค่ะมุกว่าก็เหมาะกับคนที่ชอบแต่งตัวแล้วก็แบบชอบช้อปปิ้งเนาะบางทีเราไม่ต้องแบบเขาเรียกว่าไม่ต้องช็อปช็อปแล้วก็มาไว้ที่บ้านแบบเต็มไปหมดบางทีเราก็ trade ไปเรื่อยๆแล้วก็ได้ว่าแต่งตัวใหม่ๆได้เรื่อยๆด้วยค่ะ
เพราะสินค้าพวกนี้มันสามารถสร้างกำไรให้กับเราได้ด้วย
ใช่ค่ะราคาก็ขึ้นด้วย
ใช่ใช่เป็นการ invest ได้ด้วย
ผมก็ยินดีฮะกับ Cash My Bag นะครับก็เป็นเป็นธุรกิจที่เหมาะกับยุคนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ก็เห็นอยู่ว่าหลาย ๆ ท่านก็ชอบซื้อสินค้าแบรนด์เนมนะฮะบางทีก็ก็ต้องมีการใช้เงินหรือจะจะนำเงินไปลงทุนในบางอย่าง แต่ก็ของก็ไม่อยากจะขายซะทีเดียว ก็ก็นี่แหละฮะมาที่ที่เราเราไว้ใจได้แล้วก็ที่สำคัญคือได้ราคาตลาดไม่มีการกดราคาผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ก็เชื่อใจได้จริง ๆ ครับอยู่ในวงการมาขนาดนี้นะครับ ก็ว่างๆจะเดี๋ยวแวะมานะครับ
ได้ค่ะ ก็ยังไงก็ฝาก Cash My Bag ด้วยนะคะ ก็คือว่าบริษัทของเราออฟฟิศแล้วก็โชว์รูมเนี่ยค่ะ ที่สามารถที่จะเอ่อเข้ามาซื้อขายแลกเปลี่ยนใดๆก็แล้วแต่เกี่ยวกับ Luxury Brand Name นะคะ ก็คือว่าบริษัทเราตั้งอยู่ที่แถวเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราค่ะ แล้วก็ติดตามช่องทาง Instagram ไอ จี Facebook TikTok ได้ที่ Cash My Bag ตรงตัวเลยใช่ค่ะ
อืม
มาที่ Cash My Bag ดีแน่นอน
มาที่ Cash My Bag ดีแน่นอนที่เดียวจบครบ